วิธีทำปอเปี๊ยะทอด
เริ่มต้นจากการบดหมู
ขั้นตอนต่อไปคือการผัดไส้
ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่หมูลงไปผัด แล้วก็ปรุงเครื่องด้วยรสดี พริกไทย เกลือ จากนั้นก็คลุกเคล้าแล้วก็เอาผักเข้าใส่ ถั่วงอก กระเทียมเจียวใส่เข้าไป โรยด้วยวุ้นเส้น ผัดไปเรื่อยๆ จนมันสุก จากนั้นก็ทำแป้งเปียก โดยการตั้งไฟเอาน้ำแตวแป้งมันให้มันเหนียวๆ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนห่อ เอาแผ่นแป้งมา เอาเครื่องใส่เข้าไป ม้วนแป้ง ม้วนแป้ง ให้มันสวยงาม แล้วก็พับหัวใต้ เอาแป้งเปียกที่เตรียมไว้ทาเข้าไป แล้วก็ม้วนพับ ทำเป็นไส้อื่นๆ ก็ได้ เป็นไส้เผือก ไส้หน่อ ไส้หยังก็ได้ แล้วแต่เฮา นี่ก็เป็นไส้กุ้ยช่ายที่มันเหลือคราวก่อน ก็มีไส้หน่อ เห็นก่อ ไส้หน่อกุ้ยช่ายทำได้เหมือนกัน เมื่อห่อเสร็จตามที่ต้องการก็ลงกระทะทอดเลย ทอดไปจนกว่ามันจะสุกกรอบสวยงาม แล้วก็ไปกินได้เลย อร่อยโดยไม่ต้องจิ้มก็ได้ <laughs> ถ้าชอบน้ำจิ้มรสหวานก็กินกับน้ำจิ้มบ๊วยนะครับ ลองทำดูนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดี